สวัสดีครับผม พบกับผมครับบก.เดฟครับสุพิสันอ่อนนวล บรรณาธิการบริหารนิตยสารนักเลงมอเตอร์ไซค์เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับเจ้า Kawasaki KLX 230 ในเวอร์ชั่น ABS SE หรือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นใหม่ก็ว่าได้ครับสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า KLX 230 ABS SE เนี่ยเปิดตัวไปเมื่อช่วงปีที่ผ่านมานะอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับซึ่งก็สื่อมวลชนหลายๆท่านรวมถึงตัวผมก็ได้มีโอกาสทดสอบขับขี่ในลักษณะเป็นแบบ test รวมของ Kawasaki เขาเรียบร้อยไปแล้ววันนี้ก็ถือคิวที่จะต้องจัด test ในระแบบ test เดี่ยวตามสไตล์คอลัมน์แกะกล่องลองขี่นะครับเช่นเคยครับวันนี้ก็จะมารู้จักกับตัว KLX 230 ABS SE กันแล้วกันครับสีนี้ก็จะเป็นสีพิเศษของตัวท็อปก็ว่าได้ครับ จะเป็นสีแดงสีดำแล้วก็สีฟ้าสลับกันครับผมด้านหน้าก็จะใช้โคมไฟหน้าแบบหลอดไฟฮาโลเจนครับขนาดใหญ่ส่องสว่างกว้างไกลไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบฝาครอบสีส้มเหน็บอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาครับมองเห็นชัดเจนในส่วนของแฮนด์ก็จะเป็นแฮนด์ท่อกลมครับสีเทานะครับขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็จะติดตั้งการ์ดแฮนด์ขวาแล้วก็ซ้ายครับกระจกมองหลังก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบโคมทรงกลมสีดำก้านเป็นโครเมียมทรงสูงนะครับมองชัดเจนดีไม่ค่อยสั่นนะครับแผงหน้าปัดเรือนไมล์ดีกว่าเป็นแบบดิจิตอลครับสามารถบอกข้อมูลต่างๆมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงนาฬิการะยะทางแล้วก็สามารถปรับเซตในส่วนของ trip A trip B แล้วก็ odometer ได้ครับแล้วก็มีไฟเตือนต่างๆครบครันนะครับแล้วก็มีปุ่มเซตอยู่ทางฝั่งขวานะครับกุญแจก็เป็นกุญแจปกติทั่วไปใช้งานง่ายครับล็อกคอในจุดเดียวกันนะครับอุปกรณ์ควบคุมต่างๆในส่วนของฝั่งขวาก็จะมีสวิตช์ off run นะครับคุมไฟจุดระเบิดแล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะครับมือเบรกก็เป็นอลูมิเนียมปลอกแฮนด์สีดำเช่นเคยฝั่งซ้ายก็จะมีนะครับสวิตช์คุมไฟสูงและต่ำสวิตช์คุมไฟเลี้ยวซ้ายขวาแล้วก็ปุ่มแตรครับผมแล้วก็มือคลัตช์อลูมิเนียมเช่นกันปลอกแฮนด์ก็สไตล์วิบาก Enduro เช่นเคยครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นลักษณะความจุขนาด 7.5 ลิตรครับผมฝาปิดก็แบบบานพับเปิดปิดได้โดยที่ไม่ต้องกลัวจะตกหล่นเบาะนั่งก็เป็นเบาะยาวนะครับความสูงเบาะ 885 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ชุดท้ายนะครับนี่ก็จะมีไฟท้ายขนาดใหญ่แล้วก็ไฟเลี้ยวหลังซ้ายและขวาแล้วก็กันโคลนหลังขนาดใหญ่พร้อมทับทิมเช่นเคยครับมาดูในส่วนของเครื่องยนต์บ้างดีกว่าเครื่องยนต์เป็นแบบ4จังหวะครับบล็อกใหม่ล่าสุดของ Kawasaki ที่พัฒนาปรับปรุงมาเพื่อรถ Enduro ตัวนี้โดยเฉพาะครับเป็น4จังหวะ SOHC 2 วาล์วครับระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ233 cc นะครับผม ส่งกำลังด้วยระบบคลัตช์แบบเปียกหลายแผ่นซ้อนกันแล้วก็เกียร์ 6 speed แบบ return ระบบสตาร์ทติดเครื่องยนต์เนี่ยเป็นแบบระบบสตาร์ทไฟฟ้านะครับอย่างเดียวเท่านั้น ระบบระบายความร้อนก็เป็นด้วยอากาศเช่นเคย ระบบหัวฉีดเป็นแบบ เรือนลิ้นเร่งขนาด 32 มิลลิเมตรครับ ส่งกำลังผ่านโซ่ตามปกติครับผม ด้านหน้าระบบโช้คอัพสะเทือนด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ telescopic ขนาด 37 มิลลิเมตรครับผม ด้านหลังจะเป็นแบบโช้คอัพเดี่ยวกระเดื่องทดแรงแบบ New Link แล้วก็ปรับ preload ได้ครับดิสเบรกหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบคาลิปเปอร์ลูกสูบคู่นะครับพร้อมระบบ ABS นะครับติดตั้งอยู่ฝั่งซ้าย ส่วนด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับเป็นแบบดิสเบรกคาลิปเปอร์ลูกสูบเดี่ยวพร้อมระบบ ABS เช่นเคยครับทั้งหน้าและหลังล้อก็จะเป็นล้ออลูมิเนียมทั้งหน้าและหลังด้านหน้าจะเป็นขอบ 21 นิ้วด้านหลังจะเป็นขอบ 18 นิ้ว ส่วนยางก็จะเป็นแบบยางบั้งครับพร้อมสำหรับลุยแล้วก็พร้อมขี่ท่องเที่ยวในป่าหรือว่าจะเป็น on-road ก็ได้ครับด้านหน้าจะเป็นยางขนาด 2.75 ขอบ 21 ด้านหลังก็จะเป็นยางขนาด 4.10 นิ้วขอบ 18 นิ้วครับยางบั้งเช่นเดียวกันสำหรับตะลุยแล้วก็ไปในเส้นทางขรุขระครับผมสำหรับการตอบสนองโดยรวมของ KLX 230 ABS SE นี้ก็ถือว่าขับขี่สบายแล้วก็มันนะครับในเมืองขี่มาก็รู้สึกแบบคล่องตัวแล้วก็ซอกแซกได้เช่นเคยส่วนทางวิบาก Enduro หรือว่าทางออฟโรดเนี่ยก็สามารถลุยได้เช่นกันแรงต้นก็ถือว่าติดมือกลางก็ขับขี่ได้มั่นใจแล้วก็ตอบสนองค่อนข้างดีครับความเร็วปลายเนี่ยหลายคนจะสงสัยว่าทำไมต้องมีความเร็วปลายด้วยเพราะว่าหลายคนชอบมองว่ารถพวกนี้ทำความเร็วปลายได้ไหมตะกี้เท่าที่ลองซัดมาก็ประมาณ 115 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับถือว่าก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับ KLX 230 ABS SE คันนี้ครับผม ทั้งหลายทั้งมวลที่กล่าวมานี้ จะติดตามได้ในคอลัมน์แกะกล่องลองขี่ครับนิตยสารนักเลงมอไซค์ฉบับที่ 383 เดือนมิถุนายนปี 63 ครับสำหรับราคาของเจ้า Kawasaki KLX 230 ABS SE คันนี้อยู่ที่ 134,400 บาทครับผมถือว่าจับต้องได้แล้วก็เป็นที่น่าสนใจของสาวก Enduro ทางฝุ่นของเมืองไทยครับติดต่อได้เลยครับที่โชว์รูมคาวาซากิทั่วประเทศครับผมสำหรับนิตยสารในเครือยานยนต์กรุ๊ปรวมถึงนิตยสารนักเลงมอไซค์ตอนนี้ครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดยานยนต์พร้อมจัดส่งไปรษณีย์บัตรลงทะเบียนฟรีทั่วประเทศครับผมขอบคุณครับ